สวัสดีครับ ตอนนี้หลังจากที่เรากินขนมจีนแล้วก็สร้างความรำคาญเนี่ยลูกค้าข้างเขามาก ตอนนี้เรามาที่ร้าน
ชื่อร้านหาดิ
ร้านรับเจาะหู
ร้านก้าวหน้าครับอ่าซึ่งเป็นร้านที่เราจะมาเจาะกัน
เจาะอะไร
อ่าเจาะหูครับเจาะหู
อย่างเดียว
เรามีหนูทดลองครับเรามีหนูทดลองคือไอเนสสึนี่เองอ่ะตามเข้ามาครับร้านกว้างใหญ่ไพศาลนี่ยังไงครับเนส
เดี๋ยวเจาะหูครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสระอูครับ
นึกว่าสระอีนึกว่าสระอีนึกว่าสระอี
เดี๋ยวว่าเจาะหูครับรูที่สามอันนี้
อ๋อสองรูไม่พอ
เจาะไว้เดี๋ยวไว้เอาออกครับ
นะโอ้โหตอนนี้เนสบอกว่าสองรูไม่พอเราต้องขอรูที่สามอุ้ย
รูที่สามต้องมีรูที่สี่ปะ
มาเราจะมาดูกันว่าเขาทำไงครับ
ตอนนี้ตอนนี้เขาใช้นี่อะไรนะเทียนเทียนน้ำตาเทียนถู
อันนี้เป็นรูแรกที่พี่จะเจาะใช่ไหมครับ
ค่ะคนแรก
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เขาใช้เมจิเจาะนั่นเอง
นั่นไงเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
ยัง
อ๋อยัง
แล้วถ้าเราอยากเสร็จจิวอะไรเราก็เอาจิวเจาะลงไปตามจุดที่เขา mark ไว้
หรือจะใส่แบบใส่ลูกโซ่คล้องคอหมาได้ไหม
ถ้าพี่คิดโอเคโอเค
อ่ะต่อไป
ไหวไหมเนสไหวปะ
โอ้โห
โอเค
โอเค ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเรื่อง
พี่ใช้วัสลีนด้วยอ่ะ
อุ้ยใช้วัสลีนอ่ะ
หรือใช้พี่เขาใช้ เค วาย ครับ
เป็นรายการที่ขึ้นยี่สิบบวกแล้วเนี่ย
นึกถึงงานกินเจที่ภูเก็ตนะครับ
และแล้วก็สำเร็จ
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
แค่นี้มันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยจริงๆตอนเจาะลงไปมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแต่ตอนเอาออกนี่รู้สึกว่าปวดมาก
เห็นแล้วรู้สึกซีแทนแทนข้างหน้าจะรู้สึกข้างหลัง
ตอนนี้ครับเนสเซ่นะครับกำลังฟินนะครับค่อยๆฟินนะครับ
ตอนนี้ beatbox ไม่ออกแล้ว beatbox กำลังมา
ตาลอยแล้ว
โอ้ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ความรู้สึกตอนนี้
โดน
เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
ครับเหมือนโดนทะลวงรู
รูอะไร
รู
รูหูไม่ใช่รูสระอีนะ
สระอู
ตอนแรกพูดผิดตอนแรกพูดผิด
ตอนแรกพูดผิด
โอ้ยเดี๋ยว
ใครจะไปรู้เน็ตอาจจะมีก็ได้ใช่ไหม
เน็ตโดนแทงทำไมกูเสียวอ่ะ
โบ๊ทเต้เสียว
เสียวจริง
อากาศสุดยอดมาก
ทำไมทำไม
นี่จะไล่ขนาดใช่ไหม
ใช่ใช่ไล่ขนาด ไล่ขนาดเอ๊ะอะไรของมึง ไล่ขนาด
อ่าตัดเกรดตัดเกรด
ขนาดอะไรก็ไม่รู้คิดคิดกันเอาเองนะ ว่าคือขนาดอะไร
ขนาดรูหู
รูหูหรือรูสระอี
ดอกอะไรเสียบไว้
อยู่ในรู
ชอบมากเลย
ไอ้คำหลังต้องเซ็นเซอร์นิดนึง
ทำไมทำไมต้องเซ็นเซอร์
ติ๊ดติ๊ด
ทำไมต้องเซ็นเซอร์
ลองพูดสิ
ทำไม
ลองพูดสิ
ทำไม
ลองพูดสิ พูดดัง
ๆอะไรนะ
ดังๆนั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ดังๆดิดีๆดิ
เอ้ยไม่ดีไม่ดีเรา
ไม่ดี
เราเออไม่พูดหรือว่าเราไม่พูดอุ้ย หลุดละ
อันนี้หลุดหรือว่าตั้งใจ
หลุดครับ
หลุดนะครับอืม
อ่า
ตอนนี้
สูงไปวะพี่
เนส เนสหน้ามึงเหี้ยมากเลย
ไปนี่คือให้เลื่อนได้เหรอ เอาดินน้ำมันอุดรูเดิมก่อน
ไม่สูงเหรอ ไม่สูงแล้วกำลังดีโอเคเสร็จแล้วฮะ
หูเนี่ยมาฟังความรู้สึกความรู้สึกเนสก่อนรู้สึกยังไงครับหลังจากเจาะรูที่สาม
เจ็บครับ
โอ้สั้นมาก
เจ็บอะไร
ตั้งแต่โดนครั้งแรกมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกครั้งที่สามเนี่ย
อยู่สามครั้งแล้วยังเจ็บอยู่
ครั้งนี้รู้สึกไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้พี่ก็ใช้วาสลีนด้วย
อ๋อวาสลีนด้วยลื่นไหล
ชาด้วยไหม
มันลื่นไหล
เจ๊เดี๋ยวเราไปลาไนท์ต่อ
โอเค
ครับเจอกัน
เจอกัน
โอเค